เมื่อมนุษย์ผลิตยาเร่งการเจริญเติบโตของเซลล์พืชทำให้พืชนะครับกลายพันธุ์และก็แผ่ขยายเป็นวงกว้างไปทั่วทุกมุมโลกอย่างรวดเร็วจนกระทั่งสารอาหารเนี่ยไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของมันอีกต่อไปและมันเนี่ยก็หันหน้ามากัดกินผู้คนแทนและเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I WANNA TELL และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Restart the Earth กันได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนะครับมันได้เริ่มต้นมาในวันวันหนึ่งในตอนนี้พืชทุกชนิดบนโลกเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์ขึ้นและพวกมันเนี่ยก็กัดกินสัตว์น้อยใหญ่ก่อนจะค่อยๆกลืนกินเมืองไปทีละเมือง และภายในหนึ่งสัปดาห์ตึกรามบ้านช่องถนนหนทางกลับกลายเป็นเพียงซากปรักหักพังและบรรยากาศเนี่ยก็เริ่มเสียสมดุลไปเรื่อยๆ และอีกหนึ่งปีต่อมาพืชเนี่ยก็กลายพันธุ์ปกคลุมไปทั่วทั้งพื้นแผ่นดินทั่วทุกมุมโลกมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับทำให้พระเอกผู้เป็นพ่อของหยวนหยวนต้องดิ้นรนต่อสู้เอาชีวิตรอดแล้วก็ปกป้องลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาจากพืชกลายพันธุ์ที่พร้อมจะกัดกินพวกเขาทุกเวลา ซึ่งฝ่ายหยวนหยวนนะครับก็ได้รู้สึกว่าตนเนี่ยเป็นภาระที่คอยแต่สร้างปัญหาให้กับพ่อเธอเนี่ยก็เลยถามพ่อขึ้นมาว่า ถ้าตอนนั้นคนที่พ่อช่วยไว้เป็นแม่มันเนี่ยจะดีกว่านี้ไหม พ่อเนี่ยก็เลยตอบลูกสาวกลับไปว่า ลูกเนี่ยทำดีที่สุดแล้ว พอพูดจบพ่อเนี่ยครับก็ได้อุ้มหยวนหยวนเนี่ยไปนอนที่เตียงแล้วก็ไม่ลืมที่จะร้องเพลงฉลองวันเกิดให้กับเธอด้วยทำให้ทั้งพ่อและหยวนหยวนต่างก็ยิ้มแล้วก็ใช้สัญลักษณ์มือเป็นการแสดงความรักต่อกัน และหลังจากนั้นพ่อของหยวนหยวนเนี่ยก็ได้นั่งหาคลื่นสัญญาณวิทยุเพื่อรอฟังการประกาศแจ้งเหตุจากรัฐบาลแต่ด้วยความเหนื่อยล้าที่สะสมมานานทำให้เขาเนี่ยผลอยหลับไป และระหว่างนั้นเองคลื่นวิทยุเนี่ยก็ได้แจ้งว่ากองบัญชาการทหารสูงสุดเริ่มจัดเตรียมแผนการฟื้นฟูโลกโดยที่มีทีมร่วมปฏิบัติงานทั้งหมดรวม หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ทีมด้วยกันที่ถูกตั้งขึ้นมาแต่พ่อของหยวนหยวนเนี่ยก็ฝันเห็นวันที่เหตุการณ์พืชกลายพันธุ์เริ่มโจมตีผู้คนและเขาเนี่ยก็กำลังนั่งอยู่บนรถกับภรรยาและลูกสาวของเขาซึ่งภรรยาของเขาก็ทำโปรเจกต์ฟื้นฟูพืชเพื่อผ่านวิกฤตทะเลทรายที่ร้ายแรงไปได้ แต่จู่ๆผู้คนโดยรอบเนี่ยก็เริ่มออกตัววิ่งหนีจากอะไรบางอย่างทำให้เขาเนี่ยค่อยๆลงจากรถไปดูเหตุการณ์ก่อนจะพบว่ามีพืชกลายพันธุ์ขนาดยักษ์คืบคลานและก็กัดกินทำลายผู้คนเข้ามาใกล้เขามากขึ้นเรื่อยๆและจังหวะนั้นเองฝ่ายพ่อที่กำลังหลับอยู่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝันพอได้ยินเสียงของลูกสาวที่ร้องเรียกเขาไม่หยุดทำให้เขาเนี่ยครับรีบวิ่งไปหาลูกก่อนจะพบว่ามีพืชกลายพันธุ์ล้อมอยู่รอบตัวของหยวนหยวน และในชั่วพริบตานั้นมันเนี่ยก็ได้ดึงร่างของเด็กสาวให้จมลงไปชั้นล่างของตึกโดยที่พ่อเนี่ยไม่อาจช่วยเหลือลูกสาวไว้ได้ทัน และหลังจากนั้นฝ่ายพ่อเนี่ยก็รีบเตรียมข้าวของที่จำเป็นก่อนจะออกเดินทางตามหาลูกสาวโดยการดูตำแหน่งสัญญาณจากนาฬิกาข้อมือของลูกจนเขาเนี่ยครับเดินไปถึงตำแหน่งนั้นแต่ก็เจอเพียงนาฬิกาข้อมือที่ตกอยู่บนพื้นเท่านั้น แต่ทว่าเขาก็ยังคงเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆและก็ต้องตกใจที่ได้เห็นซากศพของคนคนหนึ่งที่ถูกพืชกลายพันธุ์กัดกินจนเสียชีวิตลงคาที่ แต่แล้วจู่ๆเสียงของหยวนหยวนเนี่ยก็ดังขึ้นก่อนจะเรียกสติของเขาเนี่ยให้กลับมา พอเป็นดังนั้นเขานะครับก็รีบวิ่งตามเสียงของหยวนหยวนไปก่อนจะพบว่าลูกสาวของเขาพยายามใช้ไฟฉาย ยู วี เนี่ยปกป้องตัวเองจากพืชกลายพันธุ์อยู่ทำให้ฝ่ายพ่อนะครับรีบส่งไฟฉาย ยู วี ของตนให้กับลูกสาวที่แบตไฟฉายเนี่ยใกล้จะหมดลงแล้วก่อนที่เขานะครับจะวิ่งไปพังประตูที่อยู่ใกล้ๆลูกสาวในทันที และเมื่อประตูนะครับได้พังลงแสงอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามาก็ทำให้พืชกลายพันธุ์เนี่ยค่อยๆล่าถอยออกห่างจากพวกเขาไป และในจังหวะที่พืชนะครับกำลังล่าถอยไปอยู่นั่นเองมันเนี่ยก็ได้ดึงร่างของเขาให้กระแทกลงกับพื้นจนเขาเนี่ยครับนึกถึงความทรงจำเมื่อตอนที่ภรรยาของเขาเนี่ยยังคงอยู่และภรรยาของเขาเนี่ยก็เคยบอกกับเขาเอาไว้ถึงเรื่องที่พืชเนี่ยจะมีวิวัฒนาการตามสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนเพื่อดูดซึมอาหารให้เพียงพอแต่ทว่าในตอนนี้นะครับพวกพืชเนี่ยมีสารเร่งการเจริญเติบโตที่มากเกินขนาดทำให้เซลล์ของพืชเนี่ยพัฒนาไปถึงขั้นมีระบบประสาทที่เป็นเอกลักษณ์ขึ้นมาและก็คือพืชกลายพันธุ์เนี่ยมีความรู้สึกของตัวเองแล้วก็รวมตัวกันเป็นกลุ่มเพื่อหาเหยื่อมาเป็นสารอาหารให้พวกมัน และวิธีเดียวที่จะชะลอการเจริญเติบโตของพวกมันได้คือการใช้แสง ยู วี แต่การที่จะทำลายพวกมันนั้นภรรยาของเขาเนี่ยไม่มีโอกาสได้ทำมันเธอนะครับถูกพืชกลายพันธุ์เนี่ยลากตัวไปพร้อมๆกันกับที่หยวนหยวนเองก็ถูกพวกมันลากตัวไปจากอีกฝั่งด้วยเช่นกันจนท้ายที่สุดแล้วพ่อของหยวนหยวนเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยภรรยาของเขาเอาไว้ได้นั่นเอง และภาพนะครับก็จะตัดกลับมาที่ปัจจุบันในตอนนี้ศีรษะของพ่อหยวนหยวนเนี่ยก็ถูกกระแทกอย่างรุนแรงทำให้เขาเนี่ยมึนหัวจนไม่มีแรงจะขัดขืนอะไรก่อนที่เขาเนี่ยครับจะถูกพืชกลายพันธุ์ค่อยๆลากตัวเขาไปแต่ลูกสาวของเขาเนี่ยก็พยายามฉุดรั้งเขาเอาไว้ แต่ทว่าจังหวะนั้นเองทีมทหารปฏิบัติการเนี่ยก็ได้เข้าช่วยเหลือเขาแล้วก็หยวนหยวนเอาไว้ได้ทันเวลาแต่ขณะที่ทีมทหารเนี่ยกำลังรับมือกับพืชกลายพันธุ์อยู่นั่นเองหนึ่งในทีมเนี่ยก็เปิดอุปกรณ์ฉายแสง ยู วี ไม่ได้ทำให้พ่อของหยวนหยวนเนี่ยยื่นมือเข้าไปช่วยจนเขาเนี่ยเปิดอุปกรณ์ ยู วี ขึ้นมาก่อนจะขับไล่พืชกลายพันธุ์เนี่ยไปได้สำเร็จ ก่อนที่หัวหน้าของทีมทหารจะรายงานสถานการณ์ให้ศูนย์บัญชาการได้รู้พร้อมกับตรวจสอบสารยับยั้งการกลายพันธุ์ของพืชและก็น้ำยาคงสภาพในกระเป๋าของพวกเขา ขณะนั้นเองหัวหน้าของทีมทหารก็ได้บอกกับหยวนหยวนขึ้นมาพร้อมกับโชว์รูปลูกสาวของเขาให้เธอดูว่า เหมือนหนูไหมลูกสาวฉันเองถ้าพ่อหนูตายเนี่ยมาอยู่กับฉันนะ ทำให้หยวนหยวนนะครับรีบเดินกลับไปหาพ่อของเขาในทันที และหลังจากนั้นพ่อของหยวนหยวนนะครับก็ได้ถามหนึ่งในทีมทหารขึ้นมาว่า เราเนี่ยกำลังหาที่หลบภัยพวกคุณเนี่ยมาจากที่นั่นเหรอ หนึ่งในทีมทหารเนี่ยก็ได้บอกกับพวกเขาถึงเรื่องที่กลุ่มรากพืชเนี่ยจับกลุ่มรวมกันเป็นขนาดใหญ่ทำให้คาดการณ์ได้ว่าจะเกิดคลื่นสีเขียวขึ้นทั่วโลกเป็นครั้งที่สองและถ้ามันเนี่ยเกิดขึ้น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์เนี่ยจะพบกับจุดจบ แต่ทว่าจากการคาดการณ์อัตราการเคลื่อนไหวของพืชมันนะครับจะเกิดคลื่นสีเขียวในอีก ห้าสิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าซึ่งทีมทหารเนี่ยก็ยังมีเวลาให้จัดการติดตั้งสารยับยั้งทั่วทุกมุมโลกได้ทันเวลานั่นเอง อีกทั้งในตอนนี้ก็ยังมีการติดตั้งสถานีส่งไว้ สี่สิบหก แห่งทั่วโลกแล้วด้วยที่เหลือเนี่ยก็แค่ส่งสารยับยั้งจาก สี่สิบหก แห่งพร้อมกันให้สำเร็จและมันเนี่ยก็จะยับยั้งพืชกลายพันธุ์เอาไว้ได้ถาวร เพียงแต่ว่าพ่อของหยวนหยวนเขาเนี่ยกลับไม่ได้คิดแบบนั้นครับเขาเนี่ยบอกกับทีมทหารขึ้นมาว่า ภรรยาผมได้บอกเอาไว้ว่าไม่สามารถคำนวณการเกิดคลื่นสีเขียวจากอัตราการเคลื่อนไหวของพืชได้มันเนี่ยไม่แน่นอน สิ้นเสียงพืชกลายพันธุ์เนี่ยก็ได้เข้าทำลายอุปกรณ์ฉายแสง ยู วี จากทางใต้ดินครับทำให้แสงเนี่ยดับลงพร้อมๆกันกับที่ทุกคนเนี่ยต่างพากันเอาตัวรอดจากพืชกลายพันธุ์ไปคนละทิศคนละทางจนกระทั่งเหลือแค่วิศวกรในทีมทหารรองหัวหน้าทีมทหารพ่อของหยวนหยวนและก็หยวนหยวนเพียงสี่คนที่ยังคงติดอยู่ที่เดิมนอกนั้นเนี่ยสามารถออกไปจากตึกได้สำเร็จ ไม่นานนักพืชกลายพันธุ์เนี่ยก็เริ่มคืบคลานเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้นเรื่อยๆและพวกเขาทั้งสี่ก็เลยต้องรีบหาทางเอาตัวรอดจากมันด้วยการเดินให้เงียบที่สุดเพราะมันเนี่ยมีประสาทสัมผัสที่ดีแต่ไม่สามารถมองเห็นได้ จังหวะนั้นเองหยวนหยวนเนี่ยก็เกิดทำพลาดเดินไปชนเข้ากับชั้นวางของทำให้พืชกลายพันธุ์เนี่ยหันหน้าไปโจมตีใส่เธอและวิศวกรในทีมทหารที่บาดเจ็บก็ตัดสินใจเอาตัวเองเนี่ยเป็นตัวล่อพร้อมกับสละชีวิตของตนเพื่อให้คนที่เหลือรอดเนี่ยปลอดภัยออกจากตึกแห่งนี้ไปได้ และหลังจากนั้นทีมทหารเนี่ยก็ได้ชักชวนให้พ่อของหยวนหยวนเนี่ยเข้าร่วมกลุ่มเพื่อให้เขาเนี่ยเป็นคนติดตั้งอุปกรณ์สารยับยั้งเพื่อช่วยผู้คนไปด้วยกันแต่พ่อของหยวนหยวนเนี่ยก็ปฏิเสธพวกเขากลับไปเพราะเขาเนี่ยครับต้องการช่วยเหลือลูกสาวของตนไม่ได้ต้องการให้ลูกสาวเนี่ยไปเสี่ยงในที่อันตรายอีกต่อไป จนกระทั่งหยวนหยวนนะครับตัดสินใจเดินไปกับทีมทหารพร้อมกับบอกพ่อของเธอขึ้นว่า พ่อคะหนูเนี่ยจะไปช่วยโลกแล้วถ้าพ่อเนี่ยยังไม่ตามมาก็จะตามทีมไม่ทันแล้วนะถ้าเป็นแม่เนี่ยแม่จะต้องทำอย่างนี้แน่นอน แล้วพอได้ยินแบบนั้นนั่นเนี่ยก็ทำให้พ่อของหยวนหยวนเนี่ยไม่มีทางเลือกเขาเนี่ยครับจำใจต้องออกเดินทางไปกับทีมทหารพร้อมกับลูกสาวของตัวเอง และระหว่างการเดินทางจู่ๆบรรยากาศรอบตัวเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไปจนเครื่องมือสื่อสารในทีมทหารทุกคนส่งสัญญาณเตือนถึงคลื่นสีเขียวที่ดังขึ้นมา และเสี้ยววินาทีหลังสัญญาณนั้นผืนแผ่นดินเนี่ยก็เริ่มแยกออกเป็นเสี่ยงๆตึกซากปรักหักพังเนี่ยก็เริ่มถล่มลงมาทำให้ทีมทหารและพ่อลูกต้องรีบวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่ทว่าหนึ่งในทีมทหารเนี่ยก็ดูแผนที่ผิดพวกเขาเนี่ยครับก็เลยวิ่งไปจนมุมที่ทางตันเข้าพอดีทำให้หัวหน้าทีมทหารเนี่ยบอกให้พวกเขาขึ้นไปบนรถเมล์แล้วก็รัดเข็มขัดให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมรับแรงกระแทก แต่แล้วหนึ่งในทีมทหารคนหนึ่งก็ตัดสินใจสละชีวิตของตนเพื่อคว้ากระเป๋าสารยับยั้งที่ตกอยู่บนพื้นให้กับเพื่อนร่วมทีม และหลังจากนั้นไม่นานพ่อของหยวนหยวนเนี่ยก็ได้รัดเข็มขัดให้กับลูกสาวของตัวเองแต่ที่นั่งของเขาเนี่ยดันไม่มีเข็มขัดทำให้แรงกระแทกจากคลื่นสีเขียวซัดพารถเมล์ให้ปลิวไปตามแรงพร้อมกับพ่อของหยวนหยวนที่ลอยเคว้งตัวกระแทกอยู่ในรถเมล์นั่นเอง และทันใดนั้นรองหัวหน้าทีมเนี่ยก็ได้คว้ามือของพ่อหยวนหยวนเอาไว้ก่อนที่เขาจะตกลงไปจากรถเมล์ได้ทันเวลาทำให้พ่อของหยวนหยวนเนี่ยรีบนั่งบนเก้าอี้แล้วก็รัดเข็มขัดให้ตัวเองได้ทันเวลาที่รถเมล์เนี่ยจะพุ่งเข้าใส่ตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จแล้วก็ค้างนิ่งอยู่แบบนั้นครับ และเมื่อพวกเขานะครับได้หนีรอดจากคลื่นสีเขียวได้สำเร็จทีมทหารเนี่ยก็ต่างเสียใจกับการสูญเสียของเพื่อนร่วมทีมไปถึงสองคน และหยวนหยวนนะครับที่เห็นบาดแผลที่มือของหัวหน้าทีมเธอเนี่ยก็ได้นำพลาสเตอร์ไปติดที่มือของเขาก่อนจะเดินไปหาพ่อของตัวเอง และหลังจากนั้นทีมทหารเนี่ยก็พยายามติดต่อสื่อสารกับศูนย์บัญชาการเพียงแต่เครื่องมือรับสัญญาณของพวกเขาเนี่ยก็พังลงแล้วครับทำให้พ่อของหยวนหยวนเนี่ยชี้ไปที่ตึกฝั่งตรงข้ามให้ทีมทหารเนี่ยได้เห็น และด้านบนสุดของตึกฝั่งตรงข้ามนั้นมันเนี่ยก็คือสถานีดาวเทียมนั่นเองอีกทั้งก็ยังมีสะพานเชื่อมระหว่างตึกพอดีอีกทำให้พวกเขานี่ครับตัดสินใจข้ามสะพานที่เปราะบางนั้นกันไปด้วยความสูงหลายสิบชั้นเลยครับ และในขณะที่พวกเขาเนี่ยค่อยๆเดินข้ามไปทีละคนอยู่นั่นเองเส้นทางเดินเนี่ยก็เกิดตัดขาดขึ้นมาทำให้พวกเขาเนี่ยครับต้องค่อยๆเดินบนเหล็กเล็กข้างๆกันไปและนั่นเนี่ยก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ตึกข้างๆเนี่ยเริ่มถล่มลงมา และจากแรงลมของตึกที่ถล่มนั้นก็ส่งผลให้สะพานเนี่ยสั่นคลอนจนหยวนหยวนเนี่ยตกลงไปจากสะพานแต่ทว่าหัวหน้าทีมเนี่ยก็ห้อยตัวลงจากเชือกแล้วก็รับหยวนหยวนเอาไว้ได้ทันแบบเฉียดฉิวพอดีครับทำให้พ่อของหยวนหยวนเนี่ยพยายามจะดึงทั้งคู่ขึ้นมาอย่างสุดแรงเกิดแต่สะพานเนี่ยก็ไม่เป็นใจให้พวกเขามันเนี่ยเริ่มสั่นคลอนขึ้นอีกครั้งพร้อมกับเชือกที่ค่อยๆขาดลงทีละน้อยพอรับน้ำหนักไม่ไหวแล้ว และจังหวะนั้นเองหัวหน้าทีมเนี่ยก็ตัดสินใจใช้เชือกอีกเส้นหลังตัวของหยวนหยวนเอาไว้พร้อมกับบอกลูกทีมและก็พ่อของหยวนหยวนขึ้นมาว่า ทำภารกิจให้สำเร็จและดูแลลูกสาวให้ดี พอพูดจบหัวหน้าเนี่ยก็ได้ตัดเชือกของตัวเองทิ้งแล้วก็ส่งให้ร่างของตนเนี่ยร่วงลงสู่พื้นเพื่อช่วยชีวิตของหยวนหยวนเอาไว้ และหลังจากนั้นพ่อของหยวนหยวนเนี่ยก็พยายามดึงลูกสาวขึ้นมาอย่างสุดแรงเกิดก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะรีบวิ่งเข้าไปในตึกอีกฝั่งได้สำเร็จก่อนที่สะพานเนี่ยมันจะพังทลายลง และถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยครับจะสูญเสียใครต่อใครไปแต่พวกเขาเนี่ยก็ต้องเดินหน้าทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ และพ่อของหยวนหยวนเนี่ยก็จัดการเดินสายไฟให้เครื่องรับสัญญาณกลับมาใช้ได้อีกครั้งครับและรองหัวหน้าทีมเนี่ยก็รายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ศูนย์บัญชาการใหญ่เนี่ยได้ทราบ ไม่นานนักศูนย์บัญชาการหลายแห่งก็ได้สรุปข้อมูลออกมาถึงเรื่องที่คลื่นสีเขียวเนี่ยจะเกิดขึ้นภายในสี่ชั่วโมงข้างหน้าเรื่องก็คือการติดตั้งสารยับยั้งนั้นอาจจะทำให้สำเร็จครับเลยโหวตว่าจะยุติการฟื้นฟูโลกแล้วก็ให้อพยพผู้คนที่เหลืออยู่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อรักษามวลมนุษยชาติเอาไว้แทน แต่นั่นก็ทำให้ทีมทหารหลายทีมที่กำลังออกปฏิบัติการรวมถึงประชาชนในเขตหลบภัยถึงกับร้องไห้ออกมาที่พวกเขาเนี่ยครับต้องสละคนที่รักไปแต่มันเนี่ยก็ยังพอมีหนทางอยู่คือถ้าทีมทหารไหนสามารถไปถึงเครื่องส่งสารยับยั้งได้สำเร็จแม้จะเพียงทีมเดียวก็ตามก็จะสามารถฟื้นฟูโลกกลับมาได้เพราะบริเวณแนวกั้นใต้ดินนะครับมีการกระจายตัวของแรงกดอัดที่สม่ำเสมอถ้าเกิดรอยร้าวแค่เพียงรอยเดียวมันจะล้มลงเป็นโดมิโนไม่ต่างจากเปลือกไข่ที่ถูกเจาะด้วยรูเล็กๆนั่นเอง และพ่อของหยวนหยวนเนี่ยก็เลยพูดออกมาแล้วก็ติดต่อกับศูนย์บัญชาการใหญ่ขึ้นมาว่า วันนี้เนี่ยวันเกิดลูกของผมเธอเนี่ยหวังเสมอว่าอยากให้พ่อเนี่ยช่วยโลกให้ได้แต่ผมเนี่ยก็ไม่เคยทำได้เลยผมเนี่ยอยากให้ลูกมีความสุขที่สุดในวันเกิดพวกคุณเนี่ยไม่อยากอยู่ข้างๆคนที่รักกันเหรอพวกเขาเนี่ยอาจจะกำลังรออย่างมีความหวังรอพวกคุณเนี่ยกลับบ้านแล้วก็รอข่าวดีจากพวกคุณ เราเนี่ยสละกันไปขนาดนี้แล้วเราเนี่ยยังต้องกลัวอะไรอีกลุกขึ้นสู้เถอะนะถึงแม้ว่าความเป็นไปได้ที่จะสำเร็จเนี่ยจะน้อยมากก็ตาม พอพูดจบทีมทหารหลายทีมต่างเข้าร่วมขอปฏิบัติการฟื้นฟูโลกกันต่อไปทำให้ศูนย์บัญชาการทั่วโลกอนุมัติให้ทำภารกิจกันต่อและนี่ก็เป็นการชี้เป็นชี้ตายของมนุษยชาติกันเลยทีเดียว และเมื่อภารกิจนะครับได้ดำเนินต่อไปทีมทหารหลายทีมรวมถึงทีมที่อยู่กับพ่อของหยวนหยวนก็รีบออกเดินทางไปยังสถานีส่งสารยับยั้งกันโดยเร็วที่สุด จนกระทั่งทีมทหารพ่อของหยวนหยวนและหยวนหยวนนะครับเดินทางไปถึงสถานีส่งสารยับยั้งกันได้สำเร็จแต่คลื่นสีเขียวเนี่ยก็ค่อยๆคืบคลานเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันอีกทั้งเครื่องส่งสารเนี่ยก็เกิดขัดข้องไม่สามารถเจาะผ่านทะลุชั้นเปลือกนอกของโลกเข้าไปได้ทำให้ทีมทหารนะครับรีบรายงานสถานการณ์ให้ศูนย์บัญชาการเนี่ยได้รับรู้และศูนย์บัญชาการเนี่ยก็ส่งเรือดำน้ำลงไปใต้ทะเลเพื่อจุดระเบิดครับและพวกเขาเนี่ยก็ทำสำเร็จแต่ก็ยังติดความเหนียวของกำแพงพืชนั้นอยู่ดีที่ทั้งภูเขาไฟเนี่ยก็ใกล้จะระเบิดปะทุออกมาเรียกได้ว่าความหวังเนี่ยก็เริ่มริบหรี่ลงเรื่อยๆ จนกระทั่งพ่อของหยวนหยวนนะครับเสนอความคิดออกมาถึงเรื่องที่จะใช้ระเบิดเนี่ยจุดระเบิดสร้างเส้นทางให้ลาวาของภูเขาไฟไปบรรจบที่กำแพงพืชเพื่อให้มันเนี่ยหลอมละลายลง ซึ่งนั่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความคิดที่ไม่เลวเลยทีเดียวแต่มันเนี่ยก็เสี่ยงอันตรายถึงชีวิตด้วยเช่นกัน รองหัวหน้าทีมและหนึ่งในทีมทหารก็เลยตัดสินใจที่จะทำภารกิจนี้รวมถึงพ่อของหยวนหยวนด้วยเช่นกันครับเขาได้ตัดสินใจจะทำภารกิจนี้เพราะการวางระเบิดสร้างเส้นทางเป็นเรื่องละเอียดอ่อนถึงขั้นที่ถ้าหากวางผิดแค่จุดเดียวเส้นทางเนี่ยจะล้มเหลวลงในทันที และพอได้รู้แบบนั้นแล้วหยวนหยวนเนี่ยก็เลยร้องไห้ขอร้องไม่ให้พ่อของเธอเนี่ยไปถึงแม้ว่าเธอเนี่ยต้องการให้พ่อช่วยโลกสำเร็จแต่เธอเนี่ยก็ไม่อยากให้พ่อของเธอไปเสี่ยงอันตรายอยู่ดีแต่พ่อของหยวนหยวนนะครับก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำมันให้สำเร็จเพื่อให้ลูกเนี่ยปลอดภัย และหลังจากนั้นรองหัวหน้าและหนึ่งในทีมพร้อมกับพ่อของหยวนหยวนเนี่ยก็รีบมุ่งหน้าลงไปสู่ใต้ดินลึกหลายเมตรเลยครับแต่พวกเขาเนี่ยก็เจอเข้ากับพืชกลายพันธุ์ที่ขวางทางพวกเขาอยู่ทำให้พวกเขาทั้งสามเนี่ยฝ่าพืชกลายพันธุ์นั้นเข้าไปแต่มันเนี่ยก็ไม่สำเร็จพ่อของหยวนหยวนนะครับถูกพืชกลายพันธุ์เนี่ยทำร้ายจนขาของเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บรุนแรงไปข้างหนึ่ง แต่รองหัวหน้าทีมและหนึ่งในทีมก็ได้ช่วยเหลือเขาเอาไว้ก่อนที่หนึ่งในทีมทหารเนี่ยจะตัดสินใจเอาตัวบังปกป้องพ่อของหยวนหยวนกับรองหัวหน้าเอาไว้จนถูกพืชกลายพันธุ์เนี่ยทำร้าย และในเสี้ยววินาทีที่ลมหายใจของหนึ่งในทีมทหารเนี่ยกำลังจะหมดลงครับเขาเนี่ยก็ได้ปลดชนวนระเบิดแล้วก็สละชีวิตของตนแล้วก็ทำลายพืชกลายพันธุ์จนสิ้นซากไปในพริบตา แต่ทว่าแรงจากระเบิดนั้นมันเนี่ยก็ทำให้ระเบิดลูกใหญ่ที่พวกเขานำมันมาด้วยเริ่มต้นนับเวลาขึ้นมาเช่นกัน หลังจากนั้นพ่อของหยวนหยวนกับรองหัวหน้าทีมก็ค่อยๆผ่าร่างของตนมุ่งหน้าไปยังลิฟต์ตัวต่อไปเพื่อลงไปยังชั้นล่างอีกครั้ง แต่พ่อของหยวนหยวนนะครับก็ตัวเข้าไปในลิฟต์ก่อนรองหัวหน้าพร้อมกับบอกเธอขึ้นมาว่า กลับไปเถอะที่เหลือเนี่ยผมทำเองได้ฝากดูแลลูกสาวของผมด้วย พอพูดจบเขานะครับก็ได้กดลิฟต์ลงไปด้านล่างในทันทีทำให้รองหัวหน้าเนี่ยได้แต่ร้องไห้ออกมาแล้วก็วิ่งกลับเข้าไปในลิฟต์ตัวแรกเพื่อขึ้นไปหาหยวนหยวนต่อ ไม่นานนักพ่อของหยวนหยวนเนี่ยก็ไปถึงจุดหมายที่ติดตั้งระเบิดและเขาเนี่ยก็ส่งสัญญาณสื่อสารถึงลูกสาวของตนพร้อมกับร้องไห้ออกมาเช่นเดียวกันกับที่ลูกสาวของเขาก็ร้องไห้ออกมาสุดเสียง และจังหวะนั้นเองระเบิดที่พ่อหยวนหยวนนำไปก็ถูกจุดขึ้นมา ก่อนที่ลาวานี่ครับจะเข้าปะทะกับกำแพงพืชและสารยับยั้งเนี่ยก็ถูกส่งแพร่กระจายไปทั่วทุกมุมโลกได้สำเร็จและมันเนี่ยก็ทันเวลาพอดี แม้ว่าหลายๆคนนะครับจะสูญเสียคนที่รักหรือใครหลายคนไปแต่โลกเนี่ยก็ผ่านพ้นวิกฤตของพืชกลายพันธุ์มาได้สำเร็จขอแค่อย่ายอมแพ้ก่อนที่หนังเรื่องนี้นะครับจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Restart the Earth ด้วยความรู้สึกของพวกผมหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครับมันก็ทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่าในโลกยุคนี้นะครับที่ภาวะโลกร้อนและเหตุการณ์ต่างๆอาจจะกำลังเป็นตัวก่อชนวนให้เหล่าต้นไม้เนี่ยกลายพันธุ์จนอาจจะเป็นแบบในหนังเรื่องนี้ก็เป็นได้ครับแต่ที่แน่ๆนะครับถ้าหากพวกเราเนี่ยยังไม่ช่วยกันลดการเกิดสภาวะโลกร้อนในวันวันหนึ่งโลกนี้เนี่ยก็อาจจะไม่มีมนุษย์อยู่อีกก็ได้และเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนไปที่ หกจุดเจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับส่วนใน Wanna Tell Score เนี่ยผมก็ขอให้ไปสักที่ หกจุดแปด เต็ม สิบ คะแนนละกันครับ และก่อนจะจากกันไปผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือว่าซีรีส์เรื่องไหนเนี่ยมาให้ผมสปอยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มและก็ลิงก์ ไอ จี ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้ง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 เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา I Wanna Tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ